เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมก็วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องกระเป๋านะครับคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มกันที่กระเป๋าหนึ่งกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ก่อนอื่นนะถ้าเราไม่ใส่กระเป๋านะครับมันจะใส่ได้แค่10ช่องนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามีกระเป๋า1มันจะเพิ่มมาเป็น5ช่องนะครับกระเป๋า2จะเพิ่มมาเป็น10ช่องกระเป๋า3จะขึ้นเป็น15ช่องนะครับ กระเป๋า1เนี่ยเราสามารถคราฟได้นะครับก็คือใช้เชือก2อันแล้วก็หญ้าครับ3อันนะครับคุณผู้ชมครับของพวกนี้ก็หาได้ตามป่าทั่วไปเลยนะครับ2อันนี้คือหาของคือไม่ได้ยากเลยนะครับก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่อยากจะรู้เนาะนี่เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อนเลยนะครับว่า มันจะเพิ่มมานี่ เพิ่มมาแค่5ช่องนะคุณผู้ชมครับส่วนอีกอันนี้จะเป็นกระเป๋า2นะครับมันจะเรียกว่าเป้สะพายหลังของทหารนะครับคือเพิ่มจำนวนเป็น10ชิ้นนะครับจากอันเดิมเป็น5ชิ้นนะครับแล้วมันจะเพิ่มมาอีกช่องนะครับ ส่วนกระเป๋า เลเวล2เนี่ยสามารถคราฟได้นะคุณผู้ชม นี่ตรงนี้เลยนะครับก็ของก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับของพวกนี้ก็หาไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูนะครับว่านี่เห็นไหมมันจะเพิ่มมาอีกนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็นกระเป๋า3นะครับเป็น สะพายหลังแบบกลยุทธ์นะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะได้เต็มช่องเลยนะครับทั้งหมดจะเป็น15ช่องนะครับ กระเป๋านี้สามารถหาได้จาก ที่สปรินนะครับคุณผู้ชมครับต้องเก็บฝาแดงก่อนนะ แล้วก็ไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อที่จะสปรินนะครับที่จะเอากระเป๋า3ได้นะครับก็คือกระเป๋า3เนี่ยมันไม่ตอนนี้มันคราฟไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ ไปสปรินเนี่ยผมก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้นะครับคือมันต้องอยู่ที่ดวงคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะใส่กระเป๋าให้ดูนะครับก็คือใส่ไปเลยเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหม ก็คือ สำหรับผู้เล่นใหม่ยังไม่เข้าใจบางคนนะครับคือ พี่ครับอัพกระเป๋ายังไงคือสรุปเลยนะครับกระเป๋ามันอัพไม่ได้เนาะมันจะมีกระเป๋าให้ก็คือเป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับคุณผู้ชมครับก็เข้าใจตรงกันเนาะเผื่อผู้เล่นใหม่อะไรยังไงยังไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มาบอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่บางคนยังไม่เข้าใจเนาะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถเม้นต์มากันได้นะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไม่มีอะไรแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ